โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาสอนเล่น Veera นะครับ เมจดักฆ่านะ มันๆเลยตัวเนี้ย ถ้าเล่นเป็นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูที่ skill ก่อนเลยกัน เอาแบบเร็วๆนะครับ skill ติดตัว เมื่อไม่ได้จะต่อสู้นะ Veera จะวิ่งเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอฟเฟกต์นี้จะไม่สะสมกับ Hermit Select นะครับ หรือรองเท้าวิ่งเร็ว โอเค skill ที่หนึ่ง เป็นการปล่อยค้างคาวออกไปนะครับ แบบนี้เลย skill ที่สองก็เป็นการปล่อยหัวใจนะครับ แบบล็อกเป้าหมายนะ โอเค แล้วก็เผื่อใครไม่รู้นะครับ skill สองเนี่ยมันลดเกราะเวทด้วยนะครับ โอเค ดูที่ ultimate นะครับ หรือ skill สามนั่นเอง ปล่อย ulti ออกไปนะครับ แบบปล่อยสมุนปีศาจของเธอออกไปโจมตีศัตรูรอบๆ โดยปีศาจแต่ละตัวสร้างความเสียหายเวทนะครับ แต่หากปีศาจโจมตีโดนศัตรูตัวเดิมเป็นครั้งที่สองจะสร้างความเสียหายเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ultimate ประมาณนี้นะครับ โอเค พยายามรัดคลิปด้วยนะครับ อย่าลืม เราเจอกับอเดเตอร์นะครับ เลนกลาง แล้วก็พยายามอย่าไปเล่นกับเขามากนะครับ ตอนนี้เราเจอทาร่าด้วยนะ ก็ตัวเขาค่อนข้างดูดเลือดนะครับ เราจะออกตัดเลือดก่อนเลยแล้วกัน โอเค พยายาม skill หรือตีธรรมดาใส่ศัตรูด้วยนะครับ เพื่อ boost เงินจาก skill ไปจากพลังแฝงนะครับ โอเคเรา stun เข้าไปเลยเนาะ เพื่อได้ตังค์นะ ตีเข้าไปเนี่ย เราก็จะได้ตังค์ยี่สิบห้าบาทนะครับ พลังแฝงผมก็เป็นพลังแฝงเงินเลยนะ รวยๆ โอเคครับ โอเค โอเค เรียบร้อยครับ ข้างบนโดนนะ อันนี้ที่ผมไม่ไปเพราะอะไรนะ เพราะผมพยายามรอ skill ก่อนนะ คือต้นเกมเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตัวเราต้นเกมมาเนี่ย ค่อนข้างไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ เราต้องรอเวลสี่สักหน่อยเนาะ โอเค โอเค ผม flick ใส่เลย เผื่อเพื่อนจะเอาเนาะ ไม่เป็นไร เพื่อนไม่เอาก็ ถอยออกมาครับ โอเคไปช่วยเพื่อนเนาะ รอ พยายามรอ skill การเล่นนะครับ การเล่น Veera รอ skill เนาะ โอเค พยายามตัน พยายามตันตัวที่ไม่ถึกนะครับ โอเค คาด โอเค เขาฟื้นฟูเลือดไม่ทันนะครับ โอเค พอเรา skill ใส่เสร็จเนี่ยเราก็ถอยออกมานะครับ แล้วก็สับไปเลย ตีธรรมดาเลยนะครับ ไม่กลัว รอ skill นะครับ skill เราจะ cooldown เสร็จแล้ว ตาย เรียบร้อยครับ เก็บสาม โหดเกินไปแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็ ผมไม่แน่ใจนะว่า skill หนึ่งเนี่ยมัน reset ได้ด้วยนะ คือ มัน แปลกๆนะ คือเหมือนว่าเราต้องใช้ skill หนึ่งแล้วก็ skill สองแล้วก็ skill หนึ่งมันจะ cooldown เอ้ย มันจะ อันนี้อีกทีอ่ะ หาย เอ้ยลด cooldown อะแบบใช้ skill ได้อีกทีอะ ลองใช้กับ creep ดูนะ เราจะเข้าใจว่าถ้าเกิดเราใช้ skill สองใส่ creep ตายเนี่ย skill หนึ่งเราจะรีเลยนะ โอเค ประมาณนั้นนะครับ การเล่น Veera นะครับ พยายามดักพุ่มนะครับ แล้วก็ Veera จะแพ้ตัวพวกแท้งนะครับ จำไว้เลยว่าอย่าไล่ฆ่าแท้ง ถ้าเราเจอแท้ง ฝั่งเขาเลือกแท้งมา เกินสองตัวเนี่ย อย่าหยิบ Veera มาเลยครับ เล่นยากครับ มันก็อาจเล่นได้นะครับ แต่ว่าอย่าอย่าเล่นเลยดีกว่านะ บ้า cooldown เรา เรา skill สองใส่ creep ได้ปุ๊บ skill หนึ่ง skill หนึ่งได้สองทีเลยนะโอเคเราได้ตัดเลือดแล้วนะครับ เนื่องจากเขามี ดูดเลือดถึงสองตัวเลยนะครับ แถมคิวเลนก็มีดูดเลือดด้วยนะ ultimate ของเขาเนาะ โอเค เราเอานี่นะ mage ใส่ mage เลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ตีนะครับ ไม่ต้องกลัวเขาฆ่าเราไม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้ารู้สึกว่าจะตายเราก็ถอยนะครับ โอเคเขาไม่น่าฆ่าเราหรอกมั้ง โอเคปลาไหลเราไล่ฆ่านะครับ สวย เรียบร้อยให้เพื่อนเราเก็บสามตัวเลย โอเค มาต่อครับ Veera พยายามการเล่นนะครับ Veera ตอนเข้า teamfight นะครับ คือเราใช้ skill หนึ่งชุดแล้วเราควรถอยออกมานะครับ โอเคเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนเนาะ อุ๊ย มองไม่เห็นใช่ป่ะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราตันคลิปนะเมื่อกี้ <laughs> คือเมื่อกี้ผมกะให้เขาลงมาคือแต่ผมกะระยะเวลาผิดนะครับ เมื่อกี้ผมกะ รอให้ ulti ของ เอ้ย ulti ของอันนี้ลงเสร็จออกมาลงมานะครับ เอ๊ะ พูดอะไรเนี่ย ไม่รู้ค่อยจะรู้เรื่องเลย ulti ของเอเลนเนี่ยเสร็จ ลงมาถึงพื้นนะ แต่เรากดเร็วไปหน่อยนะ น่าจะเข้าใจอยู่มั้ง โอเค ต่อไปผมออกเป็น Boomstick เลยนะครับ ได้ตัดเลือดแล้วเนาะ ที่จริง Veera มันไม่ค่อยเหมาะกับ item ตัดเลือดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เนื่องจากตานี้เขามีดูดเลือดอย่างทาร่านะครับ ที่ดูดเลือดค่อนข้างแรงนะเพิ่มเลือดค่อนข้างแรงนะจาก ulti ของเขา ก็ดูไว้ดูผมไว้นะครับ แต่ผมเล่น Veera ผมจะไม่ค่อย gank lane carry นะครับ เพราะว่า อยู่กันค่อนข้างเยอะนะครับ Veera มันไม่ได้เก่ง team fight นะ คือมันเก่งแบบแยก fight นะครับ คือถ้า team fight จริงๆ แล้วก็พยายามหาตำแหน่งให้ดีนะครับโอเคตันเขานะ เรียบร้อยครับ น่าจะตายนะ คิดว่า เคคิวเลนเข้ามานะ เราไม่เข้าไปลึกนะครับ เราตัวเราโดนฆ่าได้ง่ายนะ เราไม่เข้าไปลึกครับ ตัน โอเค สวยครับ ได้คิวเลนนะ โอเคเราทาร่าออกมานะครับ รอ skill ulti นะ เอ้ย รอ skill สองนะครับ flick เลยนะ จังหวะเนี้ย โอเค skill หนึ่งมาฆ่าเลยครับ โอเค ตอนนี้เราห้าศูนย์แล้วนะ คือการเล่น Veera ก็ต้องรอ skill นะ คือเราเข้าไป skill stun เข้าไปปุ๊บ skill วดหนึ่งชุดเราควรออกมานะครับ อันนี้ผมมาดักนะ เผื่อว่ามีใครมาเห็นปะโทรนโทรน stun ไปหนึ่งดอก ตาย หุ้ย ไม่ตายเฉยเลย เห็นปะ skill หนึ่งมันรีปะเห็นปะเมื่อกี้ แต่ผมไม่แน่ใจมันไม่ มันไม่ได้เขียนบอกอะ แต่ว่ามันดีนะ ไม่รู้ว่าปัจจัยที่แท้จริงคืออะไร แต่ผมว่าน่าจะเป็นจาก skill สองนะครับ ทำให้ skill หนึ่งเรารีนะ โอเค ตันรัวๆเลยนะครับ เห็น เห็นคิวเลนนะเมื่อกี้นี้ เขาอยู่ทางขวานะ เราก็อย่าไปเล่นทางขวา แล้วก็เล่นทางซ้ายครับ เข้าไปเช็คได้นะ ว่าเราแรงอยู่เนี่ย ของเราค่อนข้างนำนะ โอเค ดูสักชุดดิ ตายไหม เกือบตายเห็นปะ skill หนึ่งไม่ทันนะเมื่อกี้ skill ติด <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เจ็ดนาทีแล้ว เกมเรา สิบเอ็ดต่อแปด นะครับ เราฆ่าไปห้าตัวแล้ว พยายามเห็นปะ ผมเล่นพยายามดักนะ คือเราไม่เห็นตำแหน่งศัตรูเนี่ย เราเจอ mage เราก็ฆ่า mage เลยครับ เรียบร้อยตาย คือตัวเราอ่ะ มันไม่ได้เก่งเหมือน mage ตัวอื่นนะครับ มันเป็น mage ที่ขาตายเนาะ เราเพราะฉะนั้นเราพยายามอยู่ห่างๆ skill อย่างห่วงๆ โอเค เข้าใจปะ คือเนี่ย เราใช้ skill ปุ๊บ ulti ออก ออกเลยนะ เนี่ย เนี่ยที่จริงเราต้องออกเร็วกว่านี้นะ ทำให้เขาเมื่อกี้เขาเลย ulti ใส่เราได้นะ เมื่อกี้ผมกะ burst เขาให้ตายชุดเดียวไง เขาไม่ตายนะ นี่ผมก็มาดักนะ เพื่อคิวเลนออกมานะครับ แต่ว่าทาร่าเดินมานะ เฮ้ย คิวเลน <laughs> เนี่ย โอเคไม่เป็นไรนะ โอเคเนี่ย เห็นไหมผมเล่นพยายามดักนะ เนื่องจาก mage เราเป็น mage ที่ฆ่าชุดเดียวได้นะครับ ถ้าของนำนำนะ แต่ว่าตัวเราก็แพ้พวกของ item เหมือนกันนะครับ แพ้ item อย่างอันนี้เนาะ เนื่องจากเราฆ่าชุดเดียวเขาไม่ตายนะ เห็นปะ ผม skill เสร็จผมก็ออกมานะ ให้เขาเล่นกัน ให้เพื่อนเราเล่นไปนะ เนื่องจากเราฆ่าเขาได้ตัวหนึ่งแล้วด้วย พอ skill สองเรา cooldown เสร็จปุ๊บ เราค่อยเข้าไปใหม่เนาะ เราพยายามใช้ skill สองให้เป็นประโยชน์นะครับ ให้ผมหิวนะ ก็เลยตายนะครับ ผมคิดว่าผมจะฆ่าเขาได้ในชุดเดียวไง เออผมก็ได้ดูของก็ งงเลยไม่ตายเฉยเลยชุดเดียว ก็ไม่เป็นไรครับตายหนึ่งตัวแต่ว่าเพื่อนเราได้ เล่นก็ก็โอเคนะ โดยไอเทม ไอพลังแฝงใหม่เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับ mage เนื่องจากว่า mage เรา จนนะครับ เห็นปะผมเอาอันนี้มาผมเลย เงินผมเลยอยู่ที่สองแล้วเนี่ย ขึ้นที่สองขึ้นที่หนึ่งขึ้นที่สองขึ้นที่หนึ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราออก เจาะเวทเลยนะครับ เราได้มงกุฎแล้วก็เจาะเวทเลยเนาะ ไป ไปเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย skill ปุ๊บ ที่จริงการเคลียร์ creep skill เคลียร์ wave skill นะครับของ skill veera นะใช้สองแล้วก็หนึ่งหนึ่งเลยนะครับเนื่องจากว่ามันจะใช้หนึ่งได้สองครั้งนะอันนี้ผมมาดักนะ เผื่อจะมีใครย้ำหย่ำมา เล่น veera พยายามดักพุ่มนะครับ คือเราเคลียร์เลนเสร็จเนี่ยเราก็หาที่เล่นเลยนะเราจะไป gank ก็ได้แต่ว่า gank ก็ต้องระวังด้วยนะครับเนื่องจาก ตัวเราไม่ไม่มีมุม mobility <laughs> ไม่มีความเคลื่อนที่อย่างอื่นนะ mobility มันเรียกว่าอะไรวะ <laughs> โอเคนั่นแหละโอเคเรารอนะ โอเค stun พยายาม stun หรือฆ่าตัวที่ บางนะครับ คือเราไม่ไม่ควรใช้ skill ใส่ทาร่านะแต่ถ้าเกิดเราเข้า fight ไม่ได้จริงๆแล้วก็ใช้ skill ใส่ทาร่าไปเลยก็ได้นะ เอฟเฟกต์จาก อันนี้เราจะได้ช่วยได้นะ ตัดเลือดเนาะจะได้ช่วยเพื่อนด้วยเนาะ เห็นปะ ไม่เป็นไรนะอย่างนี้แค่ผมใช้ skill เสร็จผมก็ออกมาเลยเนาะให้เพื่อนเล่นไป รอสองสามวิเนาะโอเคกูดาวมาแล้ว skill สอง stun สวย โอเค คือเราต้องใช้ skill สอง ulti หนึ่งแล้วก็ออกเลยนะคือเราใช้ skill หนึ่งอีกครั้งไม่ได้อะส่วนใหญ่ก็ใช้แค่ครั้งเดียวก็ตายแล้ว <laughs> โอเคแต่ cooldown ก็ไม่ได้นานมากนะแต่ผมว่ามันควรลด cooldown มากกว่านี้นะ ลา veera แต่ว่าแค่นี้ก็โกงแล้วนะ โอ้ตายเฉยเลย ผมชอบกะคำนวณพลาดจาก ulti ของเอเลนเนี่ย โอเคได้อยู่ ตอนนี้เราก็ฆ่าได้สองตัวแล้ว โหดป่ะโหดป่ะทุกคนว่าโหดป่ะครับ โหดอยู่แล้ว โอเค โอเค rune เอ่อมาดู rune ผม rune ผมนะ ผมใช้เป็นเจาะเวทเลยนะครับ rune ง่ายๆเลย Strength แล้วก็สปิริตนะ ผมใช้สปิริตนะการเล่น เนื่องจากเราต้องการเคลื่อนที่เพื่อ gank นะ แต่ถ้าเกิดจริงๆแล้ว Veera ไม่ต้องใช้สปิริตก็ได้นะครับ ใช้อันนี้ก็ได้นะ อะไรนะ เวทเวทแวมไพร์ เพราะว่า passive ของ Veera หรือ skill ติดตัวเนี่ยวิ่งเร็วอยู่แล้วนะ ไม่ต้อง มาดูต่อกันเลย โอเค เรียบร้อยครับ ชุดเดียวนะคิวเลนอย่างเงี้ย พยายามอ่านเกมเขานะว่าป่าเขาเล่นทางไหน เนื่องจากว่าเราสามารถฆ่าเขาได้ภายในชุดเดียวนะ โอเค เราก็เดินอ้อมๆหน่อยนะครับ เราวิ่งเร็วอยู่แล้วนะ แล้วเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว ขอสักที ขอสักที ตาย เรียบร้อยนะครับ ตันให้เพื่อนนะ อือโอ้ไม่ตาย เห็นปะตัวเราค่อนข้างแพ้ทางแท้งแท้งพอสมควรเลยนะครับ นี่ผมพยายามจะฟิกหาเขานะ แต่ว่าเขาหายไปเลยนะครับ ผมงงมากเลย นี่ไง อยู่นี่ ไม่ตายนะ เขากดอันตินะครับ ไม่เป็นไรนะป่าจะเย็น เหมือนเขาจะทะเลาะกันแล้วเนาะ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็เคลียร์คลิปเหมือนเดิมนะ พยายามอย่าเดินพลาดนะครับ เล่น Veera ถ้าเราพลาดทีเดียวเราหมายถึงชีวิตเลยนะ กลับบ่อเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพยายามอ่านแมปการเดินเกมของศัตรูให้ดีนะครับ จะทำให้เราอ่านเกมได้นะ อันนี้ผมไม่จะไม่ไปเคลียร์นะครับ เนื่องจากว่าจะให้เขาออกมาลึกๆ ถ้าเขาไม่ออกมาก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ถือว่าเป็นการเป็นหว่านมนุษย์นะ ยืนคุมพุ่มนะ ใครเล่มเหลี่ยมออกมาพวกอย่าง assassin เนี่ย เขาจะพยายามหาตัวอันนี้นะครับ ตัว carry เราเนาะ หรือหรือหาเรานั่นแหละ หา mage ด้วย เพราะว่า assassin พยายามดักฆ่านะ แล้วก็ถ้าเรายืนอยู่ในพุ่มเราก็จะสามารถได้เปิดก่อนนะ เปิดได้ก่อนนะ โอเคเขาบวกกันโจเจโจเจอยู่นู้นเนาะ โอเค เราเดินมา สวยเราฆ่าได้นะอย่างนี้ ชุดเดียวเลยเห็นปะทีเดียวอะเลเตอร์ก็เลเตอร์ทีเดียวอะเดี๋ยวผมออกอันนี้ดีก่อนนะกันตายสักหน่อย ที่จริงออกสมุดเลยก็ได้นะ นี่หิวครับ หิวครับ หิวครับ โหดปะอืมชุดเดียวอะแล้ว item ไอ้พลังแฝงอันนี้ด้วย โอ้โห บอกเลย หิวครับ อันนี้หิวอะฆ่าเขาคาป้อมเลยครับ ตายอยู่แล้วนะ ตายเฮือตาย โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ